ปุ๋ยทางใบสามารถฉีดทางดินได้เด้อพี่น้องเด้อมีปุ๋ยตัวใดแน่ที่สามารถฉีดทางดินได้เดี๋ยวผมสิมาบอกสู่พี่น้องฟังมื้อนี้แล้วก็สิมาบอกรายละเอียดพี่น้องพร้อมว่าปุ๋ยทางใบนี่เฮาฉีดทางดินนี่ฉีดช่วงเวลาใดให้มันสำปะหลังนี่มันสิเหมาะสมที่สุดคือจังเฮาฉีดปุ๋ยทางใบนี่เฮาก็ต้องฉีดช่วงเช้าช่วงเวลาแดดอ่อนหรือช่วงเย็นมันจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็ฉีดทางดินก็มีคือกันมีคือกันครับช่วงเวลาในการฉีดปุ๋ยทางดินให้กับมันสำปะหลังเอาทางใบมาฉีดทางดินนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งปุ๋ยตัวใด ที่จะเหมาะที่จะฉีดปุ๋ยทางดินได้ อ่าอีกชนิดหนึงก็คือ ชนิดแรกก็คือปุ๋ยเกล็ดครับปุ๋ยเกล็ดผงเนี่ยจะเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือจะเป็นสูตรอื่นสูตรใดก็ตามจะเป็นถุงแบบนี้แหละเนี่ย สามารถฉีดลงดินได้ เด้อพี่น้องเด้อสามารถฉีดลงดินได้ ปุ๋ยที่เราเอาเอามาละลายน้ำนี่แหละเราสามารถฉีดลงดินได้แล้วก็ อีกอย่างหนึงก็คือ ปุ๋ย พวกฮิวมิกผงดำฮิวมิกแบบนี้เราก็สามารถที่เอามาฉีดลงดินได้คือกัน ละลายน้ำแล้วก็ฉีดลงดิน ฉีดลงดินบ่ได้ก็คือปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยฮอร์โมนเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยฮอร์โมนก็คือแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ มาในรูปแบบน้ำนี่คือปุ๋ยระเบิดหัวคือกันเนี่ยเนี่ยเอามาเอามาแทนศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ปุ๋ยระเบิดหัว เนี่ย บ่สามารถฉีดลงดินได้ปุ๋ยชนิดนี้ เพราะว่าสกัดมาจากฮอร์โมนพืชต่างๆหรือจะเป็นสาหร่าย น้ำทะเลอหย่างเขา เนี่ยเพิ่นเอามานี่เป็นกรดอะมิโนกรดซิลิคอนกรดอหย่างต่างๆนี่เพื่อหยังเพื่อมายับยั้งบ่ให้มันสำปะหลังเฮานี่ขึ้นยอด บ่ให้นำสารอาหารมาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบ ให้นำสารอาหารไปเลี้ยงที่หัว นี่บ่สามารถฉีดลงดินได้เนี่ย แล้วก็อีกปุ๋ยน้ำมักอ่าน้ำมักขี้หมูน้ำมักขี้วัวน้ำมักขี้ควายน้ำมักขี้ไก่พวกนี้น้ำมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือ ไอ้น้ำมักชนิดต่างๆที่พี่น้องมักแล้วเอามาฉีดทางใบผสมปุ๋ยเกล็ดผสมปุ๋ยต่างๆฉีดทางใบสามารถนำมาฉีดทางดินได้คือกันครับ และอีกหนึ่ง ที่เขาฉีดลงดินแล้ว ช่วงเวลาใดที่จะเหมาะสมที่สุดเดี๋ยวผมจะบอกสู่พี่น้องฟังอ่า การที่เขาจะฉีดลงดินเนี่ย ผมจะให้พี่น้องเนี่ย สังเกตเบิ่งที่ดิน ว่ารากหาอาหารของมันสำปะหลังนี่ มันเริ่มออกหาอาหารหรือยัง ถ้าพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้วบ่มีรากหาอาหาร ออกมานี่พี่น้องบ่สามารถฉีดลงดินได้เด้อ อ่าพี่น้องต้องรอรอให้ รากหาอาหารของมันสำปะหลังนี่แตกออกมาทั่วดินพี่น้องที่พอสังเกตเห็นอยู่ดอกเนาะในแปลงมันสำปะหลังเจ้าของ ว่ามีรากหาอาหารออกมาบ่ อ่าถ้าบ่มีรากหาหาอาหารออกมาในดินนี่ เดินตามดินในลักษณะแบบนี้เห็นบ่พี่น้องขาวๆนี่คือรากหาอาหารที่อยู่ในดิน ที่หากินบนหน้าผิวดินน่ะ พี่น้องก็สามารถฉีดลงดินได้เลย จะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือช่วงนี้แหละ ถ้ารากหาอาหารยังบ่ลอยขึ้นเหนือผิวดินพี่น้องห้ามฉีดไปเด็ดขาด ห้ามฉีดลงดินไปเด็ดขาดปุ๋ยมันจะเหยหรือละลายทิ้งไปซื่อๆ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเข้าช่วงฤดูแล้งหรือฤดูฝนก็ตามถ้าดินไม่มีความชื้น บ่เหมาะ บ่เหมาะที่จะฉีดลงดิน อ่ะผมจะให้พี่น้องนี่เว้นออกไป ให้ เป็นช่วงที่ฝนตกแล้วก็ดินเปียกดินมีความชื้นแล้วก็รากหาอาหารออกมาตามผิวดินตามนาดินนั่นแหละ พี่น้องก็สามารถฉีดลงดินได้เลย นั่นแหละที่ได้มันสำปะหลังจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยในช่วงนั้น มันสำปะหลังเขาจะนำสารอาหารตัวนั้นไปใส่ได้อย่างสูงสุดเลยล่ะ เพราะว่าปุ๋ยทางใบนี่เขาก็สามารถฉีดทางดินได้ก็คือปุ๋ยเคมีนี่แหละแต่เขาเฮ็ดมาในรูปแบบ ของปุ๋ยทางใบก็คือปุ๋ยเกล็ด ให้มันละลายน้ำได้ง่ายซื่อๆครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดเพื่ออย่างเพื่อให้มันละลายน้ำได้ง่าย มันก็เป็นปุ๋ยเคมีคือกันนี่แหละ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์กับปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ย เขาก็สามารถนำมาฉีดได้เลยลงดินตามที่ผมบอกพี่น้องไงล่ะ แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ ก็ระเบิดหัวคือกันล่ะแทนศูนย์ศูนย์หกศูนย์ได้คือกันปุ๋ยตัวนี้แต่บ่สามารถฉีดลงดินได้เฮาฉีดทางใบให้มันสำปะหลัง บ่มีผลกระทบต่อใบมันสำปะหลังบ่เฮ็ดให้มันใบมันสำปะหลังเหลือง แต่มันจะเฮ็ดให้ใบมันสำปะหลังเฮานี่ ใบใหญ่ใบกว้าง เพื่อหยังเพื่อว่าสารที่อยู่ในนี้นี่มันมีหลายชนิดและเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ นำสารอาหารบังคับนำสารอาหารลงมา ขยายหัวมันสำปะหลังให้ใหญ่เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักหัวมันเฮาก็สิใหญ่ดินก็สิแตกดินก็สิแห้งไปอ่าพี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้องฮักแพงกันไว้แล้วก็พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมรับชมแล้วเห็นคลิปผม มี ประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับปลูกมันสำปะหลังอยากแชร์ประสบการณ์สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ผมบ่กีดกันพี่น้องให้พี่น้องแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องแนะนำเข้ามาหรือพี่น้องอยากติผมก็ได้หรือผมเว้าไปบ่หมด สิ่งใดที่ผมเว้าไปบ่หมดนะพี่น้องก็สามารถเสริมเข้ามาได้คือกันครับการฉีดปุ๋ยทางใบก็จะประมาณนี้สามารถฉีดลงดินได้เหมือนกันครับ